สุขสบายดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อน FC ที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง สำบายดี สำบายดี นี่นาสาวโบผากห้วยพี่น้อง ขึ้นมาแต่ห้วยนี่ก็แม่นโลด นี่นาสาวโบนี่ นาท่งนี่บ่หลายดอกพี่น้อง ดำบ่พอทิดก็แล้ว เบิ่งแหน่พี่น้อง นาไฮ่ใหญ่สาวโบ น้ำเต็มอึ้งตึงอยู่ ใหญ่ก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ใส่กล้าบ่ฮอด 100 มัดซ้ำ ประมาณ 70 ปลาย นาไฮ่นี่ก็ประมาณ 30-40 แหละพี่น้อง ขึ้นไปฮอดป่าพู้นกะสุดเหมาะเนาะพี่น้อง ไฮ่นา เพราะว่าทางป่าขึ้นไปหั้นก็บ่ได้สาวเนาะ อันนั้นก็เป็นป่าพี่น้องเอ้ย สำบายดีอีกเถื่อเนาะ ตอนนี้สาวโบก็ย่างออกไฮ่ออกนาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้สาวโบบ่ได้ใส่กันสั่นเนาะพี่น้อง ฝนตกรินบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย สาวโบก็เลยต้องใส่จ้องกั้งออกนามื้อนี้พี่น้อง ลายหูลายตากะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย สาวโบบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเลยมื้อนี้ ไปเด้อพี่น้อง ออกนานำสาวโบเด้อ ฝนตกอยู่หมดคืนพี่น้องเอ้ย นอนเย็นสบาย ลืมถ่ายน้ำห้วยให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ประมาณเพียงหัวเข่าแหละพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นกะสิลายหูลายตาแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์สาวโบบ่มีกันสั่นเนาะพี่น้อง มันราคาบ่แพง มันราคาถูกเนาะพี่น้อง ย่างพี่น้อง ย่าง เบิ่งป่าพี่น้อง ป่าทางออกนาสาวโบ โทเสียงท้องฮ้องพี่น้อง โจกโจกเลย จักสาวบัวพาสิเฮ็ดหยังกินเด้อมื้อนี้ ย่างลัดเอาพี่น้อง ขี่รถก็ขี่บ่ได้ ทางมันเปื้อน สาวโบย้านล้มเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหนทางพี่น้อง มันเปื้อนพี่น้องเอ้ย ยามฝนมาแล้วก็ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย ทางไปทางมาก็ดี มันเปื้อน มันขี้ตมมาเหลือเจือจะเนาะพี่น้อง ใส่เกิบบูทก็เมื่อยพี่น้อง หนักเกิบบูท ย่างยาก ก็มี FC ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เม้นเข้ามาเนาะ คุณสุริยา เพิ่นว่าสาวโบไปเอากลอนลำมาแต่เหิงแล้ว คือบ่ลำให้ฟัง ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ ว่าพอเป็นนางเอกหมอลำได้บ่เนาะ กะสาวโบกะบ่ทันได้ร้องได้ลำดอกพี่น้อง ตามอารมณ์พี่น้อง ตามอารมณ์แล้วก็ทรงผม <laughs> สาวโบยังบ่ทันได้หัดร้องหัดลำซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้สาวโบพร้อมก่อน สาวโบจั่งสิร้องให้ฟังเนาะ เสียงกบเขียดฮ้องพี่น้อง เบิ่งกล้าสาวโบพี่น้อง ปุ้ย เสียงกบเขียดฮ้องสนั่นอยู่พี่น้องว่ะ
กินนำแน่
มันกิน
บ่กูกิน มึงก็บ่ต้องกิน